เป็นปกติ ของ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรม ทั้งหลาย ที่มีการ ทำงาน ทำหน้าที่ จุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของแต่ละธรรมทำให้เกิดวิกฤต เกิด เป็นอุปสรรคปัญหา ให้กับแต่ละธรรม และเป็นโอกาส ให้กับแต่ละธรรม ได้พัฒนาปรับปรุงตนเอง เพื่อชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญ สำเร็จชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการ ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมด เพื่อให้เป็นธรรมของตนเอง ในแต่ละธรรม จึงรักษาองค์ประกอบ ของธรรมของตนเอง ให้ครบอย่างสมบูรณ์ รักษานิพพานธรรมของตนเอง ในทุกรายละเอียด ให้ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ของตนเอง อย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นชีวิต ที่สมบูรณ์ของธรรมนั้นๆศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจึง รักษา ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ เป็นธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ตรวจตรา ทุกส่วนอย่างสมบูรณ์เป็นปกติทุกอนุเวลา การรุกของธรรมโลภโกรธหลง ที่เข้ามาในนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้ เป็นโอกาส ให้BARAMI 30 ทัศนี้ได้ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ที่เข้ามาในโครงสร้างของนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้ ซึ่งเป็นโครงสร้าง รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมดเป็นปกติ ธรรมอื่นๆที่รุก เข้ามาในนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้ จึงถูกเปลี่ยนเป็นบารมี 30 ทัศ นี้ ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดทุกอนุเวลา เป็นปกติเรื่อยมา จากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก รู้ถึงการรุก ของธรรมทั้งหมด นำผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากธรรมทั้งหมด มาพัฒนาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ผู้ที่ รับรู้ถึงวิกฤต เข้าสู่วงจรของการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก จะพัฒนาตัวเอง ให้อยู่ได้อย่างสุขเจริญสำเร็จยิ่งขึ้น จากวิกฤต ที่เกิดเป็นปกติทุกอนุเวลา ดังตัวอย่างของ ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านรู้ถึงวิกฤต เจอวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต นำมาประกอบเหตุ สังเกตผล ปรับปรุงการประกอบเหตุ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญขึ้น วิกฤตจึงเป็น โอกาส ของการปรับ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่เจริญรุ่งเรืองขึ้นตลอด ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ พัฒนาตนเอง จากการถูกวิกฤต ถูกอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่มาจากธรรมโลภโกรธหลง ประกอบเหตุสังเกตผล ปรับการประกอบเหตุ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญ ยิ่งขึ้น ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญ รุ่งเรืองยั่งยืนยาวนาน ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ถูกวิกฤตถูกอุปสรรคปัญหาชีวิตจากธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงบังคับ ให้เป็นเส้นทางให้ทำโลภโกรธหลง จึงพัฒนา ตนเอง จากการรับ รู้ การบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ของธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เอาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตนั้นๆที่ผ่านมา เปลี่ยนเป็นกำลังของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมากขึ้นไปเรื่อยๆจึงสามารถพัฒนาตนเอง มาเป็นผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบได้ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เมื่อ เจอวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต สามารถที่จะพัฒนาตนเอง ให้สุขเจริญสำเร็จชีวิต ยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ทั้งหมด แบบที่ครูบาอาจารย์ของเราได้บอกไว้ว่า คนสัตว์ทั้งหมด ไม่ว่าจะตกต่ำ เพียงใด เมื่อพัฒนาตนเอง เรียนรู้จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ก็จะกลับมาเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ ทั้งหมด เป็นผู้ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ ที่สุขเจริญสำเร็จชีวิต มากกว่าเดิม จากผลรวมของการขยาย นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหานิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมอื่นๆทั้งหมด จึงรับรู้ได้ถึงวิกฤต ที่มากขึ้น บางส่วนอยู่ในขั้นตอน ของการ เรียนรู้วิกฤต เพื่อหาโอกาสในการหยุดวิกฤต ชีวิตเป็นยังอยู่ จึงยังไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าไปหาส่วนนั้นๆทำให้ส่วนนั้นๆมีชีวิตเป็นยังอยู่ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ทั้งหมด หยุดวิกฤตทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดทุกอนุเวลา ดังนั้น ทุกท่อทาน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงต้องประคับประคองกัน ให้ได้ทั้งหมด เพราะทุกส่วน พัฒนาตนเอง ด้วยการรับการบังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ทั้งหมดทุกส่วน เพราะเป็นงานเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำเป็นปกติ เพื่อครอบคลุม ให้ได้อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษาตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน รักษา นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายสุขเจริญสำเร็จยิ่งขึ้น ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป ด้วยการ รับรู้ ร่วม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดทุกอนุเวลา ไม่ถูกหลอกลวง บิดเบือนจากธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวง ให้เป็นเส้นทางให้เป็นสื่อนำให้เป็นท่อทาน ให้ทำโลภโกรธหลง ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง ให้รวบรวม เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เท่านั้น วิกฤตทั้งหมด หยุดอย่างสมบูรณ์ได้ทุกอนุเวลา ตลอด ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราได้ทำหน้าที่ทำอาชีพทำงาน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กันต่อจาก